สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาชม การปลูกต้นไม้นะครับเนาะ การปลูกต้นไม้ใส่ถุงดินครับ ใส่ถุงแบบนี้ปลูกขายนะครับ คือตัวนี้ซื้อมานะครับเขาจะขุดมาให้ครับ ขุดขุด อ้อมรากครับ ขุดอ้อมรากแล้วก็ตัดครับ ตัดราก แล้วก็ พอซื้อมาครับเนาะ มาแกะครับ แกะเชือกออกแล้วก็อัดทรายใส่เข้าไปครับ อัดทรายให้แน่นครับ จะติดเองนะครับเนี่ย ประมาณ สองเดือนก็ติดครับ เป็น ไอเดียที่เจ๋งมากเลยครับ คือไม่ต้องขายต้น ต้นเล็กครับ คือขายต้นใหญ่เลยครับ ต้นนี้เป็นต้น มะกอกโอลิฟนะครับเนี่ย เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ รอใส่ถุงดินครับ รอใส่ใส่ดินเนาะ ใส่ทรายครับ เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะกอกโอลิฟนะครับ ต้นลิ้นจี่ครับ ต้นลิ้นจี่ ต้นมะม่วง หรือว่า ต้นมะนาวครับ ต้นส้มโอครับ จะใส่ถุงแบบนี้หมดนะครับ ที่ปลูกแบบนี้คือ ยกไปง่ายนะครับ ขายเวลาขายยกไปง่ายครับ เอารถไปยกไปเลยครับ แล้วก็ไปถึงบ้านลูกค้าเนาะ ลูกค้าเขาก็ จะขุดดินหลุมหลุมรอครับ วัดโคนไปครับ วัดโคนเงาเนี่ย แล้วก็แกะถุงดำออกแล้วก็ยกลงเลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นต้นไม้ที่ ปลูกติดง่ายง่ายมากครับ อันนี้จะเป็นต้นลิ้นต้นลิ้นจี่นะครับเนี่ย ซื้อมาเหมือนจะตายครับ แต่ไม่ตายนะครับ เขาจะขุดมาอย่างดีเลยครับ ครับรากของเขา มีหลายอย่างครับ ต้นนี้จะเป็นต้นมะนาวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาส่งเหมือนกันครับ เพิ่งมาส่งก็รอ รอเปลี่ยนถุงครับ รอเปลี่ยนถุงไม่งั้นก็ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ก็ขายไปทั้งถุงแบบนี้เลยครับ โตไวและได้ผลผลิตเร็วครับ ไม่ต้องไปปลูกต้นเล็กครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นที่ บรรจุใส่ถุงใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นใส่ถุงใหญ่แล้วนะครับ มีผลแล้วครับ ก็ติดผลติด ติดรากแล้วครับเตรียมลงปลูกลงดินได้แล้วครับ ดกมากครับ อันนี้ปลูกขายนะครับนี่ ปลูกใส่ถุงดินครับรอลูกค้ามาเลือกครับ อันนี้จะเป็นมะนาวแป้นบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่ครับนี่ คือเตรียมติดหมดแล้วครับคืออัดดินใส่ใส่ถุงหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าบ้านเรามีขายอย่างครับแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับนี่ มีแต่ปลูกใส่ถุงดินไว้ทั้งนั้นครับ เขาจะจัดไว้เป็นโซนครับโซนแบบ อะโวคาโดก็อยู่โซนอะโวคาโดครับลิ้นจี่ก็อยู่โซนลิ้นจี่ครับ คือซื้อปลูกแบบนี้คือ เรากินผลได้เลยนะครับเพราะว่า ผลติดหมดแล้วครับ นี่ครับผลของเขาครับ ยั่วผมก็ดกครับดกมากครับนี่ แล้วก็ลูกก็ โตด้วยครับ ใส่ถุงดินนะครับเนี่ยถ้าลองปลูกลงพื้นดินเนี่ยจะโตเยอะขนาดไหนครับ นี่ครับผลของเขาครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทับทิมนะครับนี่เขาแยกไว้เป็นโซนไว้ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นมะกอกโอลีฟครับ ดูครับขนาด ปลูกใส่ถุงดำครับนี่ มาดูผลกันสิครับ มีแต่ผลใหญ่ๆเลยครับและดกมากด้วยครับ ปลูกแบบนี้แต่ละต้นหนึ่ง ราคาแพงมากนะครับเนี่ย ก็ตกไป ต้นหนึ่งก็ ประมาณ สองสามพันเช็คนะครับเนาะ เพราะว่า แพงเพราะว่า เอาไปปลูกปุ๊บได้กินผลเลยครับ ที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมปลูกต้นเล็กนะครับ เขาจะนิยมปลูกต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ ปลูกแล้วก็ได้กินผลเลยครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับ จะปลูกแต่แต่ถุง ดินเนื้อหมดเลยครับ จะไม่เน้นปลูกลงพื้นนะครับเน้นปลูกใส่ถุง ดินแบบนี้ครับ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ราคาแพงกันนะครับเนี่ย คือใส่ถุงแบบนี้ไว้ก็ ลูกค้ามาซื้อนะครับเนาะแล้วการเคลื่อนย้ายนะครับเนาะ คือ ยกไปเลยครับ ไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้าก็ ขุดหลุมรอลง ลงเลยครับแกะ ถุงน้ำออกแล้วก็ ปลูกได้เลยครับ ติดติดไว้นะครับแบบนี้ ครับเราก็ตัดรากมาไม่ตายนะครับ ที่แยกไว้เป็นโซนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นมะกอกโอลีฟครับ เป็นเกษตรที่ น่าทำตามครับ การปลูกต้นไม้ครับ ก็จะมานี้นะครับเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ